ต่อ Ep4 นะพี่น้องก็คือก่อนจะล่ำลากันไปนะพี่น้องบ่าวพรกาจะพาพ่อพี่น้องเบิ่งอันตอนเพิ่นกินข้าวว่าเพิ่นกินข้าวบ่อนใดเนาะ เพิ่นกาต้มกบสุกแล้วนะพี่น้อง
พาเบิ่งกินเขา
ต้มกบน้อยตัวเดียว ใส่น้ำไม้ส้มบ่
ใช้ลูกไม้ชมนี่
น้ำไม้ส้ม
มันมี มะขาม ใช้ลูกไม้ชมเอา จังกอบัดโอเค
ตัวเดียว เจ้าชีแจ้วกินว่าพอเท่า
เออ บ่แจ้วได้โตแก้วบ่มี
อ๋อ
กินนิ้วอ่อนเมื่อนักกันบ่แล้ว เอออันนี้ยังไปได้หัน
โดย ระวังเค็มเด้อโอ้ย
พอแห้ง
พอพอ คำเค็มก็เพิ่มน้ำอีก ปลาแดกนะพี่น้อง แบบมันยังตำเลย แซ่บบ่
พอดี อย่าเค็มอย่าเค็มลายเกลือตัวนี้ลงแห้งแล้ว
ปลาแดก เพิ่มน้ำอีก
ใช้น้ำนี่แหละไม่จางกันดิ
โอ้ยเยอะจักว่าสิจางพุ่นละบ่จัก
เออ <laughs> นี่นั่นแหละมันกิน
จางแล้วบ่เท่าบัดนี้นะ
เออ พอดีไปไปกินข้าวอยู่นอก
พอดีเนาะ
กินอยู่นอกแล้วมันจะ
อ๋อก็คือบนนี้บนเฮ็ดกินเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิมากินอยู่นอก
นี่แหละกินอยู่นี่แหละได้
โอ้กินกลางเดิน
ไม่ได้อยากได้กินเขา
โอ้เพิ่นกินง่ายอีหลีเนาะพี่น้อง กินแบบในนี่เลยบ่เพิ่นกิน
มันกินเจ้าๆได้บ่ว่า
อ๋อกินแบบนี้เลยเนาะ
ตัวนี้มันมาลำลังใครอยู่เนาะขันอันนั้นก็มันบีให้เราแหละ อ่ะกินกินกัน เชิญแชบ
เชิญแชบเด้อพ่อเฒ่า โอ้ยอมใจเพิ่นเนาะพี่น้อง บ่พรยอมใจเพิ่นอะลีแบบว่าเพิ่น บ่ต้องการหยังเลยในในชีวิตหั้นนะ หมายถึงแบบบนเพิ่นนอนเพิ่นก็แบบนั้นเลย แล้วก็กินก็กินแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง แซ่บบ่
เออแชบ มันเปลี่ยนเปลี่ยนกันไปเลยเลยใหม่
กินแบบ กินง่าย โอ้แจ่วกบพุ่นนะพี่น้อง สว่ากบสดกินตัวเดียว กินง่ายเพิ่นกินง่าย เพิ่นขอแต่มีข้าวกินไปวันๆ โอ้พ่อเฒ่าบ่ได้กินเหล้าบ่
บ่เหล่าในปกติ
ดูดบุหรี่ดูดบ่
ไม่เคยสูบยาครับไม่ได้เคยเคยกิน
อ๋อ ยาก็บ่เคยดูดเหล้าบ่เคยกินเบียร์บ่เคยกินนะพี่น้อง
พยาธิตัวนั้นมันบ่เข้า
อ่า
ตัวเฮาพยาธิเขาเองบ่หับ กินเพิ่มรักษาปีนั้น กับยันไรเนี่ย แล้วเคาะหลัง มันกืนนั้นมันขา
แค้นแค้นเฟอ
กินตานมันก่อนกินน้ำมันไม่นั่ง
แค้นโกตูแอว
มันกินตอนมัน มันเปาะหลังจนกูมือหรืออ้าวเกือบตายเขาว่ะ
กินง่ายๆนะเพิ่นเนาะ คือนั่นบ่พรก็ได้ถามเพิ่นว่าพ่อเฒ่าคือคือบ่เอาไปทิ่ม คือหกแท้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นไปอัน ไปดงไปหยังนะ แบบไปรับจ้างเสียหญ้า ยามแลงก็กุนมันซอยเขาเจ้าเขาเอาข้าวให้ก็เอาเอาเงินให้ก็เอานะพี่น้องก็ เพิ่นก็หายน้ำมาแตะดงเนาะไปเอาน้ำสร้างน้ำสร้างขุดนี่แหละ แล้วก็ แล้วก็หายมาแล้วก็ทิ่มตัวใดมันเก่าทิ่มลงนี่หลังจากนั้นก็ยามแลงบ่เอามาดังไฟเนาะอันนี้ก็คือกันเนาะพี่น้องพอพรถามมันพื้นเพิ่นได้นี่นะ พื้นเพิ่นเวลาอันยามแลงหรือว่ามันแห้งเพิ่นก็หักเอานี่ดังอันนี้เพิ่นดังอันมีแต่พื้นน้อยๆฮะเห็นบ่พี่น้อง แล้วก็เพิ่นว่าว่าอันถ้าว่ามีหลายๆช่องมารวบรวมการช่วยเหลือเนาะพี่น้อง ก็หลายๆช่องอยู่ก็
ก็รู้หลังหมดเลย
เพิ่นว่าเฮ็ดตูบนะนี่เพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ตูบนะนี่เลยเพิ่นว่าเฮ็ดบนเพียงนี่เลย
รู้ว่าเมื่อกูเลย
ห้องเดียวเพิ่นว่าพอแล้วก็บ่อนดังไฟบ่อนนี้เพิ่นว่าเนาะ
หลักตามอยู่ในแพงเนี่ยโน อันเพอเขายันเพอช่วยยาวเลยก็ว่า
เจ้ายากบ่
เออยากยกมันมีมีเวลามีเงินนำออกตลาดนี่ก็มีนะบาทเนี่ย อันนี้ก็ตกอีกหนึ่งจังหวะ มืดมาแล้ว ใครว่าเขามีกระบาดเนี่ย มาตกโลก
แต่ว่าแต่บ่พรสงสัยว่า หรือว่าเพิ่นเสียใจญ้อนเมียเพิ่นปะหากเพิ่นบ่มีลูกเนาะพี่น้องอันพ่อเฒ่าลีนี่เนาะเพิ่นบ่มีลูกคล้ายๆเพิ่นเอาลูกน้าบ่าวลูกญาติพี่น้องมาเลี้ยงเป็นผู้ชายตอนนี้ก็ได้เมียแล้วเนาะพี่น้องแล้วพอเลิกลากันก็ อ่าลูกของเพิ่นก็ไปอยู่นำเมียบ่พรว่าน่าจะเพิ่นเสียใจแฮง และเสียใจแฮงแล้วก็แบบว่า ชีวิตนี่บ่เอาหยังหลายแล้ว อยู่ซ้ำๆซ้ำๆตายเนาะเพิ่นเว้าตัวนั้นก็ได้ เพิ่นก็เว้าไปซี้เนาะอยู่ซ้ำๆตายเพิ่นว่า แล้วก็เพิ่นก็อยากอยากเป็นคนอยากท้าทายกับชีวิตเพิ่นนี่เนาะพี่น้อง เนาะเบิ่งเพิ่นน่ะ เพิ่นบ่กินเหล้าแล้วก็บ่ได้กินเบียร์แล้วก็บ่ได้สูบบุหรี่เนาะพี่น้อง บ่ได้ดูดยาเนาะ พ่อเฒ่าเพิ่น และเพิ่นก็แต่ละมื้อเพิ่นก็จะไปอัน อ่า ไปหาอันรับจ้างในชาวบ้าน ถางหญ้าละเมินถางหญ้าแบบนี้ ในสวนมันเขาเจ้า หรือว่าลกหญ้ามันลกหญ้าเข้าในนา แล้วก็ช่วงยามแล้งเขาเจ้ากลมันสำปะหลังเพิ่นก็ไปขายมันนำเขาเจ้าเขาเจ้าให้คือเพิ่นบ่ได้อยู่เด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้อยู่คล้ายๆว่าหากินใส่ท้องเพิ่นหั้นนะพอได้กินเป็นวัน แล้วก็เมื่อวานเมื่อซืนนี่เนาะ ก็มีทางยูทูบเบอร์ป้อนเงินให้เพิ่นเพิ่นก็เอาไปตัดผม เนาะพี่น้องเบิ่งเพิ่นก็เป็นคนแบบ
เป็นเจ้าไก่
สะอาดอยู่เนาะเพิ่นก็ตัดผมผมเพิ่นยาวก็ตัดผมเนาะพี่น้อง
ไก่มันกิ้วอะไรโตตีนมัน
เนาะ ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีแบบว่า สมทบผ่านหลายๆช่องนี่มาเฮ็ดตูบเพิ่นเนาะพี่น้อง เนาะ ตูบห้องเดียวน้อยๆพอได้อยู่ก็น่าจะโอเคเนาะพี่น้อง
ในหน้าทองเรา
แล้วก็ยุงจากที่ว่าพรมาอยู่นั่นนี่ฮะ ยุงหลายหลายเนาะพี่น้องยุงหลายเลย แต่เพิ่นก็บ่ได้ย้านยุง บ่ย้านเลย เนาะ โอ้ ยอมใจเพิ่นอีหลีเนาะพี่น้อง บ่อนกินข้าวก็คือบ่อนนี้เลยบ่อนผักหยังก็อยู่หั้นเลยเคียงเพิ่นนั่นเนาะพี่น้อง แล้วก็เครื่องปรุงที่ก็ไว้นั่นนี่บางทีก็ไว้อยู่ในเนาะ เพิ่นก็กินข้าวแต่เฮิงเติบเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าตอนยังหนุ่มเพิ่นกินหลายกว่านี้เพิ่นว่า ตอนยังหนุ่มกระแตงูสิงนี่เป็นตูเพิ่นกินพอเฒ่าแล้วกินกินหน่อยเดียวแต่ว่าหน่อยเดียวของเพิ่นนะตามที่พ่อพรสังเกตนะพี่น้อง <laughs> ดนพอสมควรอยู่ได้พี่น้อง อันนี้คือคลิปอันนี้พ่อพรตัดไปนำนะ พอเฒ่ากินข้าวแล้วก็ไปอาบน้ำบ่
อืม
อาบอยู่พุ่นบ่
เอออัพตัวนี้ต่อป่าต่อ
อาบน้ำล้างตาแล้วก็นอนบ่
หลังกูตักเอา
อ๋อก็คือเพิ่นว่าบ่แม่นว่ากินข้าวแล้วสินอนนะพี่น้องเพิ่นก็ต้องไปอาบน้ำอีก
เป็นน้ำทอง
ตอนนี้เพิ่นก็กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเพิ่นกินนี่บ่พรจับเวลานี่ อ่าชั่วโมงครึ่ง สามสิบนาทีเนาะพี่น้องเพิ่นกินแล้วเนาะ หลังจากเพิ่นกินแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็จะปะเพิ่นก็จะไปอาบน้ำในห้องนี้ ห้องน้ำไหลเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเพิ่นไปอาบน้ำปุ๊บ อ่าเพิ่นก็เสร็จโตเสร็จโตแล้วก็เข้าไปนอนเลยเนาะพี่น้องคือมื้อนี้นะบ่พรมาตามติดชีวิตของเพิ่นนะว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังใดเนาะพี่น้องเพิ่นสิเข้านอนแต่หัวเว้นได้หลังจากเพิ่นอาบน้ำเพิ่นเข้านอนโลดตามที่เพิ่นเว้าเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าๆเนาะพี่น้องสิเข้าเจ็ดโมงเลยเนาะแต่ว่ายังบ่ทันมืดปานใดพี่น้องยังยังเห็นเห็นอยู่เนาะแต่เบิ่งในกล้องอาจจะแจ้งๆเนี่ยแต่ว่า ตาแนมโดยตาเปล่านะมืดเลยเนาะพี่น้องนี่สรุปมืดเลยก็คือจะมาตามติดชีวิตของลุงแหละเนาะ คือมื้อนี้บ่พรก็มาคนเดียวนะพี่น้อง
ปาน้ำ
อันนี้ก็น่า
เฮิงได้ชื่อตั้งแต่ ขุดมัน
ซื้อสบู่นี่ได้
สบู่ซัก
อ๋อสะหึงแล้ววันนั้นเนาะ
บอนกระปูจะเป็นนั่น
โดยเจ้าจะไปอาบน้ำแล้วมานอนบ่บัดนี้
เออใช่ เออ
อ๋อ
นอนนั้นมึงมีเวียกเห็ดก็ไปนอนนะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิปะเปลือยอาบเนาะพี่น้อง เนาะ ปะเปลือยอาบแล้วเพิ่นก็สิมาเข้ามานอนนี่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าประพรมาสองคนก็ยังว่าสิรอเบิ่งเพิ่นเข้ามานอนเนาะพี่น้อง แต่นี่เพิ่นว่าเพิ่นสิไปอาบน้ำนั่น คือประพรอยากเบิ่งวิถีชีวิตของเพิ่นนี่พี่น้องว่าเพิ่นใช้ชีวิตจังใดเนาะก็ได้เห็นแล้วการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินของเพิ่นการกินข้าวของเพิ่นแล้วก็เพิ่นไปอาบน้ำเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นเพิ่นก็สิมาเข้าตู้เพิ่นเนาะ อันนี้ อันนี้คือบ่แม่นทุ่งนาของเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะอันนี้คือบ่แม่นอันนี้คือนาของชาวบ้านแต่เพิ่นน่ะมาอาศัยอยู่ในบ่อนนี้ซื่อๆเอาล่ะพ่อพี่น้องก็เพื่อค่ำมาพรเนาะมาพรก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเป็นโอกาสหน้าโอกาสไหนก็สิมาเยี่ยมยามเพิ่น ค่ำแล้วเนาะพี่น้อง กลับก่อนเนาะพี่น้องระหว่างกลับก็ สิพาพ่อพี่น้องชมบรรยากาศ อ่าทุ่งไร่ทุ่งนา ป๊าด บรรยากาศโคตรดีเนาะพี่น้องบรรยากาศ โคตรดีเลย นี่ได้บอล ลุงเพิ่นอยู่ บอนเฮ็ดกินบอนนอนเนาะ โอ้ทางเข้ามาไกลเติบเนาะ เหมือนเพิ่นอาบน้ำมาโซนนี่เนาะพี่น้องอยู่บนนี้ บนเพิ่นอยู่กับมืดอะไรอยู่ในโกนห้องตัวนี้เลย อันนี้ก็เป็นเฮือนของชาวบ้าน ทีแรกว่าสีอัน เบิ่งนะพี่น้อง ทีแรกว่าสิเบิ่งอัน เพิ่นเข้านอนแต่ว่ามันค่ำมาพอนะนะ ก็เลยว่าโอ้บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวเอาเป็นโอกาสหน้าโอกาสใน โอ้ยบรรยากาศ เย็นฉ่ำเลย นี่แหละทางนี่เนาะ แต่รถไถนี่เข้าได้แต่มันมันมาลุบนะนี้เนี่ยเข้าบ่ได้ นี่อันนี้ก็ขาด นี่ นี่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นทางไปหนองหง ก็คือบ้าน บ้านตาของน้องมีเฮือนน้องมีก็อยู่โซนนี้เนาะเฮือนตั้งใหม่ และส่วนนี้ก็สิเป็นเส้นทางออกไป คำน้อยและออกแกงกอกทั้งพี่หลักสามทั้งพี่เนาะ เอาละพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพรกับสิขอตัวลำลาพ่อพี่น้องทุกท่านละเด้อเอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะ ไปแล้วพ่อพี่น้อง ค่ำแล้วเด้อนี่ก็จะใต้ตารถเลย